อยู่ไสแน่บ่ ฮู้จักหมดนั่นแหละบัด แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ ไปเบิ่งหลายเราเบิ่งบ่ฮู้จักเรื่องนั่นแหละ คันไปเลยมันสิเป็นสัญญาไปทางนอก ได้สร้างบาปสร้างบุญมาหน่อยหลายปานใดจังได้มาเกิดอยู่เพียงแค่นี้ ผู้คนเกิดสูงกว่านี้ก็หลาย ก็มีหลายอยู่เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ผู้เป็นเทวดาอินทร์พรหมอยู่กับอื่น นั่นคือว่ามาเกิดเป็นคนจังซี่มาจังได มาเกิดแล้วจะครั้งจะหน มันก็แสดงไว้โดยนี้ไป นี่คันมันอยู่นำเฮาแล้วมันแสดงให้เบิ่งหมด อยากถามเรื่องไหนได้หมด แต่โดยมากถ้าไปรู้ ในเรื่องบุพเพแต่เก่าหลายๆ ผู้จะนึงก็เลยไปเลยแหละมัน ไปบ่ขึ้นมากก็มี พี่น้องก็อยู่หันก็มีอยู่นี่ก็มี พี่น้องเขาเกิดแต่ชาติก่อนชาติหลังผู้ใดเป็นพ่อผู้ใดเป็นแม่ ไล่ไปเบิดได้มัน คันไปเห็นอย่างสั้นเขาก็ตื่นหน่อยเด้ เห็นเรื่องเก่ามา บางทีว่ามันสิบ้าว่ามันเกิดเป็นคนไปเกิดเป็นสิงสาราสัตว์อย่างอื่น ไปเกิดเป็นหมูเป็นหมาไปเกิดเป็นสัตว์ทุกประเภทนั่นแหละ ทุน คันไปเห็นอย่างสั้นจะเกิดความสลดสังเวช เกิดความสงสารเมตตาเจ้าของได้ ตายมาแต่น้อยก็มีตายมาใหญ่มาจังตายก็มี ตายด้วยโรคนั่นโรคนี้ลอยแนวพันแนวเราแต่ละคน แต่นั้นพวกพระอริยเจ้าเพิ่นพี่หน้าย้อนหลังเบิ่ง แล้วมาเกิดเนี่ยว่ามันมาเกิดหน่อยๆ กันเทียบใส่กระดูกคนกระดูกเข้า กันเก็บไว้ร่วมกัน มันสิทอภูเขาลูกหนึ่งจังสิคอยรู้สึกตัว แต่มันว่าเปลี่ยนเป็นดิน โอ้เกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายนำโยง มาวัดดีก็นั่นมีโยพระพุทธเจ้าเพิ่นรู้จัก เพิ่นจักสอนไว้ มาบ่ต้องเกิดแล้วจะก็รู้อยู่คือเขานี่ล่ะ ไปอยู่โลกมัน โลกมันบริสุทธิ์ผุดผ่องมันมี โลกมันนี่มันโลกยากแค่โลกคนธรรมดาเฮานี่ โลกมนุษย์นี่ก็ซ้ำเฮาเห็นกันอยู่นี่ แต่ว่ายากก็นี่ก็มี แต่ผู้ตาย น้อยก็นี่ก็มีตายมาจะได้ท้องก็มี เป็นโรคเป็นไข้ไข้เจ็บปี2 ปี 3 ปีตายนอกกันหลาย ผู้ที่อายุมันยืนเนี่ย70-80 ปีนี่ก็อยากหายากเลยฮะ แต่ตายแบบนี้มาจากชาติจากภพแล้วมันก็หูจักตัวของนี่บัด แล้วมันเกิดมาตายตัวนี่ว่า เลยบ่ได้สร้างคุณงามความดีมา แนะแนวในจิตใจเจ้าของมีแต่เบิ่งบ่ตายเบิ่งบ่เกิดอยู่ เกิดมาแล้วก็ยากแค่เขาเห็นกันจังซี่แหละ เลี้ยงดูปูปกกันก็ยุ่ง บอกก็ยากสอนก็ยากรักเขาคาฮอดพ่อฮอดแม่ก็มีโลกปัจจุบัน พ่อแม่ขาลูกก็มีทางคนทางเป็นไป สิงสารสัตว์ทุกประเภท กันผู้เบื่อหน่ายในการเกิดการตายการมีเกิดแต่ก็มีแก่มีเก็บมีตายอยู่แค่นั้น กันว่ามาแค่มูนี่กับแม่นโมว่าเกิดเนี่ยอย่างพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าเพิ่นบ่อยากมาเกิด คันเกิดมาก็มายากเลี้ยงดูผู้ปกอยู่ในธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟอันนี้ เลี้ยงไปแล้วก็ป่วยกับไข้ โรงพยาบาลหลายประเทศก็แน่นอยู่ซั่นน่ะ เดี๋ยวก็ตายล้มตายขึ้นตายอุบัติเหตุ ตายสมบัติ เดี๋ยวคันบ่เกิดก็เลยบ่ตายดิบัด แต่ก็รู้อยู่คือเฮานี่แหละ ถ้าหากเข้ามา ส่งไปตามสัญญาอารมณ์ทางโลกมันก็บ่รู้เลยเรื่องมันนี้ ต้องปิดมูนี่ไว้ลงไปพิจารณา บุพเพจะเก่า พอเห็นบุพเพมาแล้วความเป็นอยู่เจ้าของ มันลำบากกากรรมเพียงใดแค่ใดคือการสลดสังเวชเกิดเมตตาสงสารแต่ตัวเองเนี่ย อันนี้คันว่าเห็น ของลึกลับนอกจากสายตาเข้าไป มันก็บ่ตื่นได้เห็นธรรมดา แก้ไขกันไป มัดเงินมัดทองอะไรก็ตามหาป่วยหาไข้หามีโรคมีภัยมา แต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บมันบ่มันมาจากทางอื่นไม่มาจากกรรมซึ่งเขาได้กระทำไปตั้งแต่ชาติก่อนหนหลังคนนี้ กรรมน้อยก็มีกรรมใหญ่ก็มี ถ้าหากเข้าประพฤติปฏิบัติจิตใจ มีสติมีความสงบอย่างที่กล่าวแล้ว มันสิมองเห็นในอุทิศส่วนบุญกุศลไป ใส่เขาก็ยังได้ นี่ก็บ่เห็นกันแล้วก็ไปตามเรื่องก็ตามธรรมดา แต่ว่าพอได้อยู่พอได้กินแล้วก็แล้วไปหมด บ่เบิ่งความลึกลับหรือความเป็นมาของชีวิตของตัวเอง พระพุทธเจ้าพระเจ้าหรือ ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นได้ชำนาญเพิ่นต้องเบิ่งเนี่ยเบิ่งความเป็นมาของตัวเอง ว่าเฮามาจะเสียจะมาเกิดเป็นคน สิเกิดเป็น เกิดมาแล้วจักชาติจักภพ นับพอได้ล่ะเป็นกัปกัปปุ่นกัปหนึ่งบ่แม่นน้อย คำว่ากัปเพิ่นเทียบไว้คล้ายๆกับว่า สาใหญ่อันหนึ่งกว้าง โยชน์หนึ่ง กว้าง400เซน ยาว400เซนลึก400เซน100 ปีเทวดายังเอาเม็ดปะง่ามาทิ่มให้เม็ดหนึ่ง100 ปียังเอามาทิ่มให้เม็ดหนึ่ง จนสาบะเง่นั่น เต็มเป็นสาบะง่าเพียงขี้ดิน อันนั้นเป็นเอิ้นกับหนึ่ง มันหลายโพดมันนับยาก กว้าง400เซน ยาว400เซนลึก400เซน เอาเม็ดบะง่า100 ปีจะเอามาใส่เซน ที่หลายปีไปไหนหลายล้านปีมันก็ ไม่ได้เต็ม สุดแล้วก็ ไปเรียกเจ้าคนพี่หน้าเบิ่ง แต่ละองค์หนู แต่เที่ยวมาเกิดมาตายอยู่นี่จนนับก็ได้แล้วเป็นอันนั้น อันนั้นจะได้นับก็ได้ คือว่าสิรู้สึกตัว หาหนทางพ้นไปจากความ เกิดความแก่ความเจ็บความตายนี่โอ้ เพิ่นไม่อยากลงไปแล้ว นี่การเฮาว่าภาวนาลงไปถึงขั้น มีสติควบคุมจิตใจเบิ่งแต่ความเป็นมาของเฮาให้รู้ บ่ตื่นหรอกก็ธรรมดาไปเรื่อยๆไปจังซี่ เป็นเรื่องแบบมันเกิดขึ้นมาหลายปานนี้ก็ เกิดมาแล้วตายเกิดมาแล้วตายอยู่ซั่น ตายคู่มือนี่เกิดก็เกิดเก็บคู่มือนี่คน สิงสาราสัตว์อย่างอื่นก็คือกัน ก็ยังเห็นแต่แก่เก็บตายอยู่ว่าเศร้าหรอก คนเฮาบ่ได้มักใส่ของสำนันเลยอยากเกิดอยากแก่อยากเก็บอยากตาย แท้กันสิตายแท้กับเป็นญาณ ตายไปแล้วก็ไปเกิดไปแก่ไปเก็บไปตายวัดอยู่สิ ถ้าเห็นชัดลงไปแล้วก็เป็นนาสลดสังเวช เมื่อเกิด ขึ้นมาแล้วก็มาปกปักรักษาเลี้ยงดูผู้ปกมายุ่งเหยิง มาหนึ่งบ้านทะเลเดี๋ยวไม่โรคไม่ไข้ตายจ้อย เดี๋ยวไปเกิดอีกยุ่งสิ ส่วนพระพุทธเจ้าพระเจ้าเพิ่นมองเห็นแล้วโอ้ยไม่อยากเกิดแล้ว เอาจิตเท่านี้แหละ สอนจิตเท่านี้แหละให้มันรู้จักเรื่อง วันนี้บ่ทันรู้จักว่าจิตเป็นจังไดใจเป็นจังได ที่ซื่อมันซื่อๆเรียกตัวจริงมันมีอยู่ ถ้าเฮามีสติเต็มที่เห็นโลดกับจิตเว้ากันได้โลด เว้ากับปากคือเฮานี่ นี่พวกนักภาวนาต้องให้เล็งลงไปทางนี้ ให้จะได้เห็นความเป็นมาในชีวิตของเจ้าของ มันเขาลด แล้วมากกับมากสิ ไปตามกระเทเรเรียมของกินเลย เรียกว่าเจ็บเรียกว่าปวดเรียกว่าเป็นนั่นเป็นนี่ก็หาทางออกไปอยู่ มันบ่ลงถึงสี่ เอาจนพ้นอยู่พุ่นแล้ว ยอมแล้วบอกได้ใส่ฟังให้อยู่แต่อำนาจของเขา เดี๋ยวนี้เขาอยู่เหนืออำนาจเขาเนี่ยอยากไปยังไงเขาก็ไปเลย สอนมันบ่ทันได้ แต่ว่าบอกมันบ่ทันได้มีแต่มันไปตามแนวของมัน จนกว่าที่อยู่เห็นจิตแล้ว มันอยู่ใต้อำนาจของเฮาแล้วบอกได้ใส่ฟังแล้ว บอกว่าให้ไปก็อยู่ มันสิไปก็ห้าม มันก็ถอยหมด อาศัยสติควบคุมจิตเลยเป็นอันเดียวกัน สติกับใจเลยเป็นอันเดียวกัน อยู่ประจำเลยเห็นรู้ถึงความเป็นมาบนแล้วก็สิเบิ่ง ความเป็นมาในบุพเพ เมืองได้ความเป็นไปข้างหน้าก็คงจะเรื่อง นี่พวกนักภาวนามันต้องรู้ของสันนี้ เมื่อเรามาแล้วก็สิได้บุญที่ว่าสันมาเอาหมด จะเห็นยังบ่เห็นยังก็พอจะสิได้บุญได้ยินแต่ซื่อมันก็ได้ แต่บุญมันเป็นยังไง โตบุญก็โตใจนี่แหละ ให้ลงไปถึงใจเห็นใจหูจักเรื่องของใจแล้วโอ้ย สิตายเมื่อไรก็ตามเดี๋ยว ว่าจะเฮาเก็บสอนจิตใจเลย ลงไปถึงขั้นนั้นมันมีหลายพักช่วง ผู้เป็น พระเป็นสงฆ์บวช 40-50 ปีแล้ว เขาก็สิเป็นสามเณรอยู่ก็มี ใจนี่ตัวมันเป็นมันตัวคนนะ แต่คนบวชมาหัวล้านคู่งอนน่ะ บ่ว่าสิมาเอาง่ายๆด้วยเอาจนให้ใจยอมอยู่ใต้อำนาจเฮาคนนี้ นี่พวกนักภาวนาคนนี้จังนั้น แล้วก็พระเจ้าพระเจ้า คนจังเป็นเจ้าใหญ่หมดในหมื่นโลกธาตุ ใหญ่กว่าหมู่หมด พระพุทธองค์ แต่แล้วมันก็ยังนับถือศาสนาอื่นห่มเหอยู่เนี่ย ทั้งคริสเตียนทั้งอิสลามทั้งศาสนาเลยนับก็ได้ พวกนั้นเขาก็ดำเนินทำแบบนี้จะไม่ให้ได้พอถึงพวกนั้น เมื่อได้เป็นแบบของพระพุทธองค์เฮา ส่วนพระพุทธองค์นี่มันได้กว้างขวางใหญ่โตหมดทั้งเมืองโลกธาตุนี่แหละ ถ้าหากเฮาฝึกหัดดัดแปลงได้อย่างว่าโอ้ย ก็สิเป็นคนพิเศษเลย ว่าจะหัวจักใจกับของท่านก็ใครเนี่ย อยู่ในใจได้ยินเฮาได้ยินแต่ซื่อมันนี่จะว่าเป็นโตจังเลย มันมีลักษณะอาการจังไง บ้านหัวใจเอื่น เพราะว่า พวกแม่ซี่แม่ขาวพวก ภิกษุสามเณรพวกนี้คือกันมันบ่จักใจเจ้าของเอายากเลย มันก็ไปตามสัญญาอารมณ์ตัวเอง ของเรานี่ถ้าเห็นแล้วโอ้ยเป็นแต่ สลดสังเวชคืออย่างนี้ สังเวชเจ้าของนั่นแหละสงสารเจ้าของ นักเขาจนไห้คนเดียว เหลือตนไหล แสดงว่าเจ้าของมันโง่ไหล แต่ก่อนก็ว่ามันไข้นี่ มาแล้วกันพ่อมาเห็นมูนี่แล้ว ความโลกในโลกปัจจุบันนี่โง่มัด ความเป็นมาในชีวิต ความเป็นอยู่ในชีวิตและความเป็นไปในการข้างหน้า รู้สามการเท่านี้พอแล้ว ไม่ต้องไปรู้หลายมากมายกายกอง นี่เราลองเห็นบางได้ไหมผู้ใดก็ได้ แต่ว่ายังกิจการงานต่างๆเขาก็ทำพอเป็นประเพณีไป แต่ว่ายามเห็ดยามทำเขาก็ฝึกหัดเอาของเขาอยู่สั่น การเรียนงานนอกมันติดไปทางนอกไปเลยจะมีเรื่องคน เรื่องคิดการงาน ถือว่าเอามาบำรุงเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เนี่ย เมื่อมากมันคือวิ่งไปทางนี้ ก็เยอะทางโลกก็วิ่งเส้นหาแนว อยู่แนวกินมาใส่ท้องใส่ปาก ยุ่งไปทางพุ่น เรื่องความเป็นอยู่เป็นมาเลยว่ายังหาจะหลังหรอก พวกนักภาวนานี่ เอาอย่างนี้ฉันเราก็ฉันไปแน่นิดน้อยเลย เดินไปทางไหน เดินโค้งลูก มันนั่งแทรกขึ้นมาหรอกมันเอามาน้ำไม่ได้นี่มันเลยไม่โทพ้นหมด มันนั่งยกขึ้นมาให้เบิ่งหรอกไม่ได้หาเนี่ย ว่าแต่ สติอยู่กับใจ มันของเหลือวิสัยหรอก เรื่องแก่เรื่องเจ็บเรื่องตายนี่ไม่ได้เรียก ไม่ได้เรียกผู้ใดได้หน่อยก็ตายใหญ่ก็ตายหน่อยก็เก็บใหญ่ก็เก็บ แต่อยู่ตอนไปมันก็แก่ไปเอง ตัดกระแสวัดเกิดวันเดียวก็ พระพุทธองค์เพิ่นบัญญัติให้พระเจ้าพระสงฆ์มาประพฤติปฏิบัติศีลธรรม เพื่อว่าอยากให้ นี่คนเกิดน้ำไหล มันเกิดน้ำไหลยากเลย เมื่อพ่อพันธุ์อยู่แต่ในเรื่องมันเนี่ยเรื่องเกิดเรื่องตาย ของเรานี่ต้องเอาสมาธิเป็นฐานเนี่ย ถ้าเมื่อมีสมาธิเป็นฐานเดิมของมันหละไปบ่ได้ใจมันบ่ยอมไป สมาธิมันอยู่ใต้อำนาจของสติ มีสติกับสมาธิเท่านั้น บัดนี้หาทางหนีได้ล่ะสิไปโลกไม่ได้ได้หมด อย่าให้พิจารณาบางอย่างครับ แต่เรื่องธรรมะต่างๆซึ่งเพิ่นเว้ากันเทศกันอยู่ว่า มันมาเทศกันเพื่ออยากให้ดีใจซื่อๆว่าอยากให้ไปสร้างบาปสร้างกรรม แต่พ่ออยู่ได้น้ำมูไปซื่อ เพราะว่าผู้ที่หาหนทางหนีจาก โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเหล่านี้ อย่างพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าคนหาทางหนีจากเกิดจากแก่จากเจ็บจากตาย บ่เกิดบ่เดียวแต่แก่เจ็บตายก็บ่มี แต่บ่เกิดก็บ่ตายเป็น เจ็บก็บ่มีแก่ก็บ่มีโรคภัยไข้เจ็บก็บ่มี แต่บ่เกิดบ่เดียว แต่โลกมันนี่มันยังต้องการจะเกิดอย่างเดียวซะ เกิดเท่าไรก็บ่พอแต่เก้าคน10คน20คน เกิดมาก็เป็นภาระเราแบกหามโยงเห็น อันนี้เป็นเราย่อๆให้ฟัง ในวิธีการจะดึงจิตใจเข้าไปสู่โลกข้างหลัง เรียกว่าบุพเพกตปุญญาตา กันรู้เห็นเนี่ยก็สิหูจักเบื่อจักนายขึ้น หูจักแก้จักไขจะพองดอกมัน กันว่าเห็นอะไรแล้วมันก็ปล่อยไปตามยถากรรมเนี่ย หรือผู้ใดสงสัยอันไหน ถามกันเลย ว่านั่นบ่ได้ยินนะมั้งหรอ